เป็น สาม วันที่จะได้ออกจากบ้านอัปเดต สองพันยี่สิบหก ละกันว่าเกาหลีมีอะไรที่แบบเปลี่ยนไปแตกต่างยังไงบ้างจากปีที่ผ่านมา
โหปกติเสาร์อาทิตย์คือคนเยอะมากนะ
와, 맛있겠다.
안녕 สวัสดีค่ะทุกคนอยู่ในเบสกับอยู่ในเบสคืออะไร อยู่กับเบสในช่องของ BESTIE Story แล้วค่ะ แล้วก็ตอนนี้เราอยู่ที่เกาหลีอีกแล้ว กับ vlog ที่ห่างหายไปนานมากๆ คือไม่ได้ถ่าย vlog มาให้ทุกคนดูแบบหลายเดือนแล้ว เพราะว่ายุ่งงานมากนะคะ ในช่วงปลายปีที่ผ่านมา ก็มีทำ recap คลิปสั้นไว้แล้วแหละว่าหายไปไหนทำอะไรทำไมถึงหายไปเลย แต่ว่าวันนี้ก็คืออยู่เกาหลีอีกรอบ เพราะว่ากลับมาช่วงต้นเดือนมกรานี้นะคะ เพราะว่าเราต้องมาต่อวีซ่า คือวีซ่าเราจะหมดก็เลยต้องมาต่อนะ ไม่งั้นมันจะอยู่เกาหลีแบบเป็นผีน้อยนะจ๊ะ โอเค ก็เป็น สาม วันที่จะได้ออกจากบ้าน มีนัดทุกวันนะคะ ก็จะเก็บ vlog พาทุกคนเที่ยวเกาหลีการอัปเดต สองพันยี่สิบหก ละกันว่าเกาหลีมีอะไรที่แบบเปลี่ยนไปแตกต่างยังไงบ้างจากปีที่ผ่านมา ถ้าเข้ามาดูคลิปนี้แล้วคาดหวังจะพาไปเมียงดงฮงแดคือตัดทิ้งไม่มีนะคะ ปิดได้เลย เพราะว่าเราจะพาทุกคนไปเที่ยว like a local แบบว่าคนที่อยู่เกาหลีเวลาเขาแบบโอเคนะเจอเพื่อนฝูงอยากไปเที่ยวไหนอะไรเงี้ยก็คือมาดูคลิปนี้ได้ วันนี้เราจะพาทุกคนไปที่ย่านแฮบังชนนะคะ เคยพาไปหลายรอบแล้วกับย่านนี้แต่เดี๋ยวจะพาไปอีก เพราะว่าจะไปซื้อของช้อปปิ้งแล้วก็กินของอร่อยสำหรับคลิปนี้ชิลๆ enjoy กันค่ะทุกคน สตาร์ทวันตอนบ่ายสองโมงก็คือเวลาจะมาเที่ยวที่เกาหลีนะทุกคนอย่าสตาร์ทวัน late มากเพราะถ้าเกิดว่าทุกคนเริ่มสตาร์ทแบบตอนบ่ายสองอ่ะส่วนมากร้านอาหารอ่ะมันจะเป็นแบบเวลา break time ก็คือเธอจะไม่ได้กินข้าวเธอจะไปได้กินอีกทีนึงเนี่ยประมาณสี่โมงห้าโมงเย็นเลยใช้คำว่าเป็นธรรมเนียมเกาหลีเลยมั้งแบบร้านอาหารดังๆหรือว่าร้านอาหารที่คนไปเยอะๆส่วนมากจะมี break time นะคะยกเว้นแบบร้าน local คุณป้าเลยที่แบบเปิดทั้งวันแฮบังชนเป็นย่านที่แบบสวยมากคือทางที่มามันจะเป็นเขาเคยบอกทุกคนไปแล้วแหละว่าถ้าเกิดมาแฮบังชนอ่ะจะต้องแบบว่านั่งบัสมาอะไรอย่างงี้นะหรือว่าแท็กซี่มาเลยไม่แนะนำให้แบบเอ่อนั่งรถไฟฟ้าหรืออะไรมันไม่ถึงนะเพราะด้วยความที่มันเป็นอยู่บนเนินเขานะ มันจะอยู่ใกล้ๆกับย่านเอ่ออีแทวอนนะทุกคน
โอเคทุกคนและตอนนี้ก็คือถึงแล้วนะคะคาเฟ่แรกที่จะพาทุกคนมามันคือคาเฟ่จดหมายเดี๋ยวขึ้นชื่อให้ที่อยู่อยู่ใน description box นะคะไปจิ้มตามได้ใน Naver Map นะมันคือคาเฟ่ที่เราสามารถเขียนจดหมายถึงใครก็ได้สมมติเขียนปีนี้จดหมายเนี่ยจะถูกส่งอีกทีคือปีหน้าเดี๋ยวไปสั่งกาแฟกาแฟแล้วก็ไปเขียนจดหมายกันเดี๋ยวให้ดูคอนเซปต์ว่ามันน่ารักขนาดไหน
네, 덜 달게 가능하세요?
덜 달게요?
네.
그럼 시럽이 저희 들어가는데 시럽을 빼드릴까요?
아, 그러면 그냥 그대로 주세요. <laughs> 죄송합니다.
그래 드릴까요? 날짜는 내년 이천이십칠 년만 보내실 수 있어요.
아, 내년만. 혹시 이것도 그 해외 배송도 가능하신 거죠? 혹시 그냥 물어보는 거예요.
네, 해외도 가능해요.
아, 네.
โอเค เดี๋ยวเบสขออนุญาตพูดใส่ไมค์เพราะว่าใช้กล้องมือถือถ่ายไม่ได้นะคะ คือเสียงมันดังไม่ได้คนอื่นเขาเขียนจดหมายกันอยู่ คอนเซ็ปต์มันน่ารักมากเลยอะมันจะเป็นช่องใส่ตามวันที่ก็คือมีทั้งหมด สามร้อยหกสิบห้า ช่องเลยต่อปี ก็อย่างวันเนี้ยเบสมาเขียนคือปี สองพันยี่สิบหก ใช่ไหม ถ้าเกิดว่าอยากจะส่งอะคือเลือกวันได้แต่เลือกปีไม่ได้ คือจะส่งภายในปีอะไม่ได้เลย มันจะไปส่งเอาอีกทีคือปี สองพันยี่สิบเจ็ด เลยเท่านั้น แล้วถ้าเกิดส่งกลับไทยได้ไหมก็คือส่งได้นะคะ คือเขาอะจะมีส่งต่างประเทศให้ด้วย จริงๆอะเคยมาคาเฟ่นี้ตั้งแต่สมัยแบบมาเกาหลีแรกๆเลยเว้ยประมาณ หกเจ็ด ปีที่แล้วอะก็ยังอยู่ที่เดิม คาเฟ่เขามีหลายสาขามากขึ้นแบบอันเนี้ยที่ซูวอนก็มีเหมือนกัน ชื่อของคาเฟ่เนี่ยชื่อว่า널 담은 공간เป็นโครงการที่สามารถเก็บความทรงจำเก็บอะไรเงี้ยไว้ได้ ฉันเป็นคนเพอเพอเพอเจอก็เลยชอบมากที่แบบมันมีคอนเซปต์คาเฟ่ที่เป็นอะไรแบบนี้คือจริงๆเคยถ่ายพวก short clip อะไรเงี้ยไว้ให้ทุกคนดูด้วยแหละ แต่กลัวว่าทุกคนจะไม่เห็น คืออยาก represent มากๆ สามารถหาทำร่วมกับแฟนหรือว่าครอบครัว เขียนให้ตัวเองก็ได้อะแฮบังชนเป็นย่านที่กำลังมามากๆช่วงนี้ มันอยู่ใกล้กับอีแทวอนทุกคนสามารถนั่งรถต่อขึ้นมาจากอีแทวอนได้แบบสิบนาทีไม่เกินมันก็ถึงแล้วนั่นแหละฝากไว้ด้วย เป็นอีกหนึ่งอันที่ฉันแบบหวงแหนแต่ก็เผื่อแผ่ให้ทุกคน
เขาก็คือจะให้เราซื้อจดหมายนะคะ ก็จะมีซองใส่ให้ แล้วก็จะมี letter ตัวนี้ให้เลือกนะทุกคน มันจะมีแบบของเขาอยู่ก็เลือกได้มีสามแบบนะคะ แล้วก็จะมีตัวเทียนนี้ให้เซตหนึ่งประมาณ สี่ห้าพันวอนไม่เกินนี้นะ แล้วก็อันนี้คือยืมได้นะคะปากกา แล้วก็อันนี้เราสั่งเป็นกาแฟแอลมอนด์นะคะทุกคน
เขียนให้ใครดีวะ เขียนให้ตัวเองละกัน เพราะยังไม่เคยเขียนให้ตัวเองเลย เชื่อแต่ว่าหมดสัญญาบ้านปีสิ้นปีนะ คือคนเกาหลีอ่ะเขาจะอยู่แบบบ้านหลังนึง ถ้าเกิดมันจะลักษณะคือการอยู่เช่าใช่ไหมทุกคน ไม่ว่าจะเป็นการเช่าแบบวอริเซคือเช่าแบบมีมัดจำแล้วก็จ่ายรายเดือน หรือว่าเช่าแบบชอนเซที่เป็นแบบว่ามัดจำก้อนใหญ่ทีเดียวแล้วก็ได้คืนทั้งหมด อันนี้คือหลักการเช่าบ้านที่เกาหลีใช่ปะถามว่าทำไมถึงพูดเรื่องนี้ก็คือว่าข้อเสียอันหนึ่งอ่ะเราเขียนจดหมายปีนี้แล้วส่งไปปีหน้า แต่บางทีเราย้ายที่อยู่แล้ว มันจะส่งไปที่อยู่เดิมที่เราเขียนไว้ของปีนั้น เข้าใจความหมายไหมมันมีครั้งหนึ่งที่เบสเคยมาแล้วก็คือเขียนไปบ้านแฟนเก่า มันไม่ถึงเขาเพราะว่าเขาย้ายบ้านก่อน คำนวณเวลาหมดสัญญาบ้านด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครจะส่งในเกาหลี อันนี้คือข้อเสีย
เอาเทียนที่เขาให้นะคะสามอันเขาจะให้เป็นก้อนเล็กๆแบบนี้มาลน
ตลาดชินฮึงชีจังที่เขา decorate ให้มันเป็นแบบว่า hot place ของเกาหลี ช่วงนี้ก็คือชื่อชินฮึงนะทุกคนเบสน่าจะพูดผิดเมื่อกี้เป็นชีฮึงเผื่อใคร search กันผิดนะคะ ชินฮึง ชินแบบมีนอหนู เดี๋ยวเราเดินไปให้ทุกคนเห็นแวบๆในส่วนของชินฮึงชีจัง แต่ว่าวันนี้เราจะไม่ได้กินข้าวที่ชินฮึงนะ เราจะพาทุกคนไปกินร้านอาหารที่ถ้าเกิดว่าคุณมาเที่ยวเกาหลีคนเดียว สามารถมากินได้แล้วก็เป็นลักษณะของชาบู เดี๋ยวไปดูกัน แต่ตอนนี้พาทุกคนไปดูบรรยากาศรอบๆแฮบังชนก่อน เป็น อีกหนึ่งที่ที่ชอบมากๆยกเว้นถ้ามาคือมากับแฟนหรือว่ามาที่ไม่ใช่หน้าหนาวน่าจะดีกว่านี้เพราะว่าอากาศมันแบบพอมันอยู่บนเขาอะยิ่งสูงยิ่งหนาวเธอเข้าใจปะมันก็เหมือนชีวิตคนเราอะพูดไปเรื่อยเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศดีกว่าร้านรวงร้านรวงใดๆมันก็เป็นบ้านเมืองเกาหลีแบบร้าน local ทั่วไปเลยมันไม่ได้เป็นโซนคาเฟ่ฉ่ำเหมือนฮันนัมอะไรเงี้ยแต่ฮันนัมกับที่เนี่ยก็ใกล้ๆกันนะคะขึ้นบัสมันจะมีบัสอยู่ตรงนี้ตรงแยกนี้เลยก็มาขึ้นได้เป็นบัสแบบว่าบัสชุมชนนะบัสสีเขียวนี่นี่นี่บัสเขียวแบบนี้ถ้าเกิดจะขึ้นต้องขึ้นบัสนี้นะจ๊ะคือย่านนี้มันถูกพัฒนามาให้เป็นแบบว่าย่านท่องเที่ยวแล้วก็ hot place ได้ไม่นานมันก็จะมีอย่างเงี้ยอะร้านไอติมซอฟบาร์ก็จะมีอีกที่หนึ่งคืออยู่ที่ซองซูเช่นเดียวกันนะคะเดินมาถนนตรงนี้มันก็เป็น street ที่เริ่มมีร้านรวงคาเฟ่ใดๆแล้วแต่เวลามาแฮบังชนอะส่วนมากที่เขามาเขาจะมาชินฮึงชีจังกันด้วยชีจังแปลว่าตลาดนะทุกคนเดินมาจากร้านเมื่อกี้หนึ่งนาทีถึงเลยเธอตู้ถ่ายรูปที่แบบว่าฮิตๆกันเดี๋ยวให้ดูมันจะเป็นประมาณนี้นี่ก็คือพี่สาวชาวเกาเขาฮิตๆแล้วก็เขาจะทำเป็นแบบว่าพวงกุญแจได้ด้วยเธอน้องมดวินทิกฝั่งตรงข้ามชินฮึงชีจังก็เป็น photo lab นะคะนี่เห็นไหม มันไม่สามารถเดินดินได้เนอะมันต้องบัสละและนี่ก็คือน้องชินฮึงชีจังนะคะเดินมาจากเมื่อกี้ประมาณหนึ่งนาทีเท่านั้นเอง เราจะพามาดูบรรยากาศเพราะด้วยความที่วันนี้วันธรรมดาเพราะถ้าพวกเธอมาตรงเนี้ยเสาร์อาทิตย์อะจะบอกว่าแบบศุกร์เสาร์อะไรเงี้ยสวยมากคือ decoration ของแต่ละร้านอะเขาแบบยิ่งถ้าไม่ใช่หน้าหนาวนะจะสวยกว่าเดิมเพราะว่าร้านพวกเนี้ยเขาจะเป็นแบบ brunch ซึ่งตอนนี้มันเป็นหน้าหนาวเขาก็เลยไม่สามารถกางโต๊ะอะไรนอกพื้นที่ได้หมายความว่านอกร้านเขาได้ปกติซึ่งมันจะกางแล้วสวยมากคือถ่ายรูปสวยแต่ว่าตอนนี้แอบไม่ค่อยสวยเพราะว่าเขาเก็บเอาไว้ข้างในหมดเลยอากาศลบสิบคงไม่มีใครจะมาเดินดุ่มๆตรงนี้
เออทุกคนแล้วก็ที่เนี่ยยังเป็นสถานที่ถ่ายทำซีรีส์เรื่อง Can This Love Be Translated ด้วยที่แสดงโดยคิมซอนโฮกับโกยุนจองนะคะเผื่อใครอยากจะแบบตามรอยซีรีส์ก็คือตามมาได้นะ
คือปกติตรงเนี้ยมันจะแบบมันจะไม่ได้ร้างอย่างนี้เว้ยมันจะสวยมากๆไอ้พวกร้านพวกเนี้ยก็เป็นร้านที่แบบว่าจะเอาตั้งโต๊ะข้างนอก โหแอบเสียดายอะอยากจะเก็บบรรยากาศให้ทุกคนเห็นแบบสวยๆอะแต่มันดันไม่สวยอะทีตอนเนี้ยนี่แล้วก็ร้านนี้นะคะเผื่อใครมาเธอเห็นประตูงงๆตรงนี้หนึ่งอันขึ้นไปได้เลย คาเฟ่สวยมากเดี๋ยวแนบรูปให้ดูแนะนำว่าให้มาตอนช่วงพระอาทิตย์กำลังจะตกดินคือสวยมากฟ้าเกาหลีมันขี้โกงเธอก็รู้โหปกติเสาร์อาทิตย์คือคนเยอะมากนะตรงนี้แต่ว่าหน้าหนาวมันเลยไม่มีคนเลยเว้ยแล้วก็ร้านประจำของเบสชื่อผัดกะเพรานะคะอร่อยมากและอาหารไทยเหมือนรสมือแม่ก็มากินกันได้แล้วก็ตรงนั้นจะเป็นร้านที่ชื่อว่ากินเหล้าแบบเล่าเรื่องอ่ะเออก็อร่อยเหมือนกันอ่ะนี่คือสภาพชินฮึงชีจังในหน้าหนาวก็คือไม่สวย <laughs> แนะนำนะเกาหลีนะถ้าเธอจะมาเที่ยวกันนะช่วงมีนาเมษาพฤษภาอะไม่เกินตอนนี้สวยโดยเฉพาะช่วงปลายมีนามันจะเป็นช่วงที่พัดกดบานเว้ยก็คือเหมือนดอกซากุระอะโอ้ย ชมพูทั้งเมืองคือดอกไม้บานสะพรั่ง แต่ถ้าเกิดอีกช่วงหนึ่งก็จะเป็นช่วงแบบว่าตุลาพฤศจิก่อนเข้าหน้าหนาว ช่วงนั้นอาจจะเป็นช่วงใบไม้ร่วง คือโทนสีรูปก็จะมีความแตกต่างกันนิดนึงพอสมควรก็อยู่ที่อยากมาเที่ยวเกาหลีช่วงไหนนะคะอุ๊ยฉันอยาก represent ชินฮึงชีจังมากเลยแต่แต่ว่ามันไม่สวยอะเมื่อกี้เสียดายเลย ย่านเนี้ยจริงๆถ้าเดินเลาะๆไปเรื่อยๆมันก็จะเป็นคาเฟงคาเฟ่แหละค่ะ อย่างที่บอกเดินไม่ได้นะคะรถไฟฟ้าขึ้นมาไม่ถึงมันเป็นเขาขอย้ำอีกทีนึงน้องสีเขียวแบบนี้เท่านั้นได้ค่ะ ตอนนี้เราได้แนะนำแฮบังชนเบาๆเป็นที่เรียบร้อยและบัสที่ทุกคนเห็นผ่านไปเมื่อกี้คืออีฉันตกบัสค่ะ ก็ต้องไปนั่งรอยืนรอบัสอีก หนาว คือเอาจริงป่ะทุกคนเบสอะอยากเลิกเป็นคนตลก แต่สัญชาตญาณมันบอก ไม่ได้ว่ะ แต่อยากไปเลิกแล้วอยากเลิกเป็นคนตลก แต่ว่ากูต้องขึ้นไปตอนไหนวะเนี่ยเอานึง อีกสองป้าย เมื่อกี้ก็คือเดินเดินอยู่ระหว่างข้ามถนนมาจะมากินข้าวนะคะ ตอนนี้อากาศคือติดลบนะ น่าลบต้นๆอยู่ละลบสามลบสี่อะไรอย่างเงี้ย แต่ก็คือมีแบบร้านหนึ่งที่เขาแบบเป็นร้านสเต็กมั้ง แล้วเขาก็เล่นดนตรีกลางอากาศติดลบแบบนี้ แล้วก็เป็น feel แบบสไตล์แจ๊ส คือเบสชอบย่านเนี้ยอีกอันนึงอีกเหตุผลนึงนะ เพราะว่ามันเป็นย่านที่แบบว่าชาวต่างชาติอยู่เยอะ แล้วก็วายหรืออะไรหลาย ๆ อย่าง มันจะมีความแบบไม่ได้เป็นเกาหลี traditional ขนาดนั้นนะมันจะมีความเกาหลีอินเตอร์ขึ้นมานิดนึง แล้วก็ตอนนี้เรากำลังเดินมาที่ร้านข้าวที่เราตั้งใจจะมากินนะคะ ขอร้องเปิดเถอะ โอเค เปิดร้านนี้นะคะ ชื่อว่าชารัง ชานะ เหมือนชาบูอะเขาน่าจะเล่นคำแหละ เหมือนคำว่าซารังที่แปลว่าความรักนะ นี่คือข้าวมื้อแรกของวันตอนสี่โมงเย็น ตอนตอนเย็นกว่านี้ค่ำๆเบสมีนัดอีกนะกับพี่ดี ก็เดี๋ยวไปกินข้าวกัน คือถ้าเกิดว่าใครแบบเคยมาเที่ยวเกาหลีอ่ะ จะรู้ว่าเกาหลีเป็นประเทศที่ต้องมาอย่างน้อยสองคน ไม่ว่าจะเป็นชาบูก็ตาม หรือว่าพวกร้านปิ้งย่างอย่างเงี้ย ต่อให้มากินคนเดียวก็ต้องสั่งสองคน แต่มันหาได้ไม่เยอะกับการที่มีชาบูแบบว่าเป็นหม้อใครหม้อมันของตัวเอง แล้วเราก็เป็นชะนีที่แบบเหงาๆเป็น feel ว่ากินข้าวคนเดียว เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกัน อ๋อ ก็จะมีแบบว่าหม้อน้ำใสทุกคน แล้วก็หม้อที่แบบว่าเผ็ดๆหน่อยอะไรอย่างนี้ ก็เลือกได้นะคะ แล้วก็จะมี add-on บางอย่างเพิ่มได้ ถ้าเราต้องการอะไรเพิ่มเติม สั่งมาเรียบร้อยนะคะ ของเบสก็จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย วอนสำหรับกินคนหนึ่ง เขาก็จะมีเซตแบบเป็นเส้นให้ตามรูปที่เราเห็นเมื่อกี้แหละ ผักแล้วก็มีเนื้อนะคะ แล้วก็เนื้อนะคะจะเป็นเนื้อวัวนะ 돼지고기는 없는 거죠? 돼지, 돼지고기는 없는 거죠? 음, 알겠습니다. อ่ะถามให้แล้วเผื่อใครไม่กินเนื้อไม่มีนะจ๊ะที่นี่มีแต่เป็นเนื้อนะคะ เนื้อวัวก็จะต้องเป็นชาบูเนื้อวัวอุ้ยหม้อหม้อเดือดแล้วหม้อเดือดแล้ว 어 여기 안에 아 괜찮아요.
괜 찮아 요? 네네네.
น้ำจิ้มก็จะมีเป็นน้ำจิ้ม chili sauce ตรงนี้ให้ แล้วก็จะมีเป็นน้ำจิ้มงา แล้วก็น่าจะพอนสึหรือเปล่า อ๋อ เป็นยูจาก็คือเป็นน้ำจิ้มแบบว่ายูสุ เริ่มเลยอ่ะแทงหน้าแทงหน้า หิวข้าวหิวข้าว แล้วเขาก็มีไอ้นี่ให้ด้วย ก็คือมันดูนะ หรือว่าเกี๊ยวนั่นเอง คือคนที่แบบมาใช้ชีวิตอยู่เกาหลีคนเดียวอะถ้ามีร้านอย่างนี้เยอะๆ ก็คงจะดีอย่างที่บอกจริงๆนะ ว้า ถ้าใครสั่งแบบเผ็ดเขาจะมีเหมือนกับพริกมาให้อย่างนี้นะคะ ใส่ตามความเผ็ดที่เราต้องการได้ นี่ชาบูหม้อเดี่ยวทุกคน อุ้ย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 ทำไงดี อืม อืม รสชาติโอเคอยู่นะทุกคน จิ้มน้ำจิ้มยูจา หรือว่ายูสุ แก้หายอยากคนอยากกินแบบซุกี้ชาบูในเกาหลีคนเดียวได้เลยอ่ะจริงๆความเผ็ดอยู่ในระดับที่โอเครับได้เลย ไม่ได้เผ็ดเกินไป เฮ้ย อร่อยว่ะเสียดายน่าจะอยู่แถวบ้าน ถ้าอยู่แถวบ้านนะมาบ่อยแน่ มาตามนะคะทุกคน ร้านชื่อชา รัง เออ ชารัง อยู่ทางขึ้นแฮบังชนนะจ๊ะ หรือใครแบบขึ้นแฮบังชนแล้วจะลงมาแวะมากินได้ เพราะเดินจากรถบัสที่เขาปล่อยฉันเมื่อกี้ ไม่เกิน สามนาทีถึง ขออนุญาตไปกินข้าวก่อน เดี๋ยวเจอกัน จะพาทุกคนไปช้อปปิ้งต่อนะคะ Let's go
จบมื้ออาหารเราก็จะมาเดินย่อยช้อปปิ้งกันหน่อยนะคะ วันนี้เบสก็แวะมาที่ flagship store ของแบรนด์
ของ
Glowny อันนี้สาขาฮันนัมนะทุกคนจริงๆมันจะมีอีกสาขาหนึ่งที่สถานีอัพกูจองโรเดโอเหมือนกัน
จริง
อันนั้นก็จะเป็นช็อปใหญ่ที่มีของแยะเหมือนกัน เธอก็เลือกเอาได้ว่าไปช็อปย่านไหน ก็ไปตามตามของกันได้นะจ๊ะ ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าเบสคือแฟนคลับตัวยงของแบรนด์นี้มากคือซื้อมาไม่รู้หมดเป็นกี่หมื่นแล้วคอลเลกชันไหนออกเบสต้องมีทุกคอลโดยเฉพาะพวก
มาก คอลเลก อีเบ
basic line ของเขาทุกคนที่เป็นลายคลาสสิกคือเบสมีแบบเสื้อยืดเสื้อแบบว่าเกาะอกเสื้อกล้ามเสื้ออะไรที่เขาออกมาคอลเลกชันละตัวแล้วก็ซื้อสีซ้ำกันด้วยคือมันใส่แล้วสวยทรงดีแล้วแบบผ้ามันดียืดอ่ะเออคือซักแล้วก็ไม่หดนี่คือความชอบส่วนตัวของแบรนด์
คือ เสื้อ คือ ยืด อันนี้
Glowny เลยที่ยอมจ่ายหน่อยในราคาที่แพงขึ้นแต่ว่าคุณภาพผ้ามันดีเดี๋ยวขึ้นตัวอย่างไว้ให้ว่าแต่ละคอลที่เบสซื้อมาใส่แล้วมันจะเป็นยังไงข้อดีของเขาคือเสื้อที่แบบมันจะมีความตีเอวเป็นชะนีอ่ะเธอเข้าใจป้ะแล้วแบบใส่แล้วเอวคอดเอวสวยต่อให้คุณไม่มีเอวเหมือนอีฉันก็ตาม
แบบ จริง ข้อ ไปลองกันครับ คือดวงจะไม่ได้ซื้อของจริงๆแหละ รอบนี้คือแบบเล็งกางเกงตัวนี้เพราะว่าทรงมันสวยมากทุกคนเห็นปะโคตรจะสวย คือทำให้ดูขายาวมากแต่อันนี้คือไซส์ M นะคะ คือที่มีไซส์พร้อมซื้อตอนนี้คือ เอ็กซ์ เอส แล้วก็ M S หมด แต่ M นะคือมันเหลือเธอ มันเหลือเยอะมากเลยอะฉันอดอะ โอเค ข้ามมาอีกหนึ่งนัดที่เรามีนะคะ ก็คือกับพี่ดีดี้นั่นเองนะ ก็เดี๋ยววันนี้มีนัดกินคงกินข้าวกัน ตอนนี้เราอยู่ที่สถานีชงโนซัมกานะคะ ก็เป็นสถานีสายสีม่วงอะทุกคน เดี๋ยวไปดูกันเพราะว่าตรงเนี้ยมันเป็นย่านหรือว่าแหล่งที่แบบว่า traditional นิดนึง จะมีความเก่า มีความแบบ classy มีความเป็นแบบว่ายุค แปดสิบ เก้าสิบ เกาหลี ยังมีคราบของความเป็นเหมือน feel แบบนึก Reply อยู่อะเออ ซีรีส์เรื่อง Reply เธอ ก็เดี๋ยวไปดูกัน เอาวันนี้มีนัดกินสิ่งที่เรียกว่าลิ้นวัว โอเค ไปกินกัน สายชาร์จแบตลืมเก็บ
อันนี้คือนักจีพกกึมนะคะ หรือว่าเป็นปลาหมึกผัดซอส แล้วก็มากับเส้นคล้ายๆขนมจีนนะคะ แล้วนี้ก็คือลิ้นวัว แล้วก็อันนี้เป็นซุนแดกุกนะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมีอีกหนึ่งอันที่เป็นไฮไลท์ กินข้าวกัน โอ้ ทุกคน อุ้ย
ค่ากับการรอคอย
อันนี้ซุนแดนะคะ ปกติเบสไม่กินซุนแดนะ แต่ว่ารอบนี้จะลองดู 근데 원래 뭐 찍고 먹어야 되는 건가? 이거 이거 찍고 먹어야 되는 건가요? 원래? 그냥 먹어요. 맛있어서.
นี่แนว
깨장 나왔습니다. 와, 와, 맛있겠다. อันนี้คือแกงหอยทุกคนแกงหอย อ้าวอิสลินวัว ทุกคนเห็นไหม อุ้ย
นุ่มมาก
อันนี้อะ
Thank you.
สดน้ำซุปร้อนๆ 맛있다 여기 맛집 맞네 อร่อยมากทุกคนสี่อย่างอร่อยหมดเลย อันเดียวที่ไม่ค่อยเป็นสไตล์เบสเท่าไหร่ก็คือซุนแดปกติไม่ค่อยกินอยู่แล้วแต่ว่าวันนี้ลองกินเพราะว่าเจ๊บอกว่าอร่อย ก็คือคนกินซุนแดบอกว่า
อร่อย
แต่ว่าคนไม่กินก็คือเฉย
ไม่คือคือซุนแดมันจะไม่เหมือนซุนแดที่ขายตามแบบว่าโคชาอะไรแบบเนี้ยที่มันจะเป็นสีม่วงๆแล้วก็มีแต่วุ้นเส้นอ่ะอันนี้คือมันจะเป็นแบบมีเนื้อผสม
ๆอ่า มันแบบ real ซุนแดเนาะ
เรียวซุนแด
วันนี้เพื่อนกินข้าวด้วยเยอะเลยเดินไปเดินมา อ่ะเดี๋ยวขอไปแวะกินข้าวกินข้าวเลยเรียบร้อยก่อนเลยเดี๋ยวเจอกัน เดี๋ยวไปกันต่อไหม โอเคว้ามาอีกหนึ่งวัน ผมเปลี่ยนวันเปลี่ยนฟ้ามืดชุดเปลี่ยนทุกอย่างเลยก็คือวันนี้มีนัดกินข้าวนะคะ ที่ย่านยอนนัมดงนะแถวๆบ้านก็เป็นกินโอมากาเสะในราคาเพียง หนึ่งพันห้าร้อย แบบมีทอนด้วย ก็คือโคตรถูกเป็นคอร์สหนึ่งประมาณเรียกว่าเจ็ดแปด เซตที่จะออกมา ชื่อร้านคืออูมุลนะคะ ก็อยู่ตรงยอนนัมดงใกล้ๆกับฮงแดเลย มาได้ ถ้าเกิดมีใครจะจองตาม เดี๋ยวแปะพิกัดจองไว้ให้ใน Naver นะ ก็จองแล้วก็ร้านอยู่ชั้นสาม ตอนนี้อยู่หน้าร้านแล้ว เดี๋ยวขึ้นไปกินกัน ชุกไหน้าตาเป็นแบบนี้ โอเค ขึ้นไปที่ชั้นสามจ้าแม่ ไปจ้า โซะซามิดา
안에는 이제 레드와인이랑 간장으로 졸인 머리 위에 백김치로 만든 살사랑 크림치즈 같이 올려드렸습니다. 준비되어 있습니다. 그 위에는 오렌지 주스로
เขาบอกว่าให้กินด้วยมือซ้ายอะทุกคนแล้วจะอร่อย ก็งงเหมือนกันว่ามันต่างกันยังไง
อร่อย เป็นเนื้อสดที่แบบว่ามีทรัฟเฟิลอยู่ข้างใน อร่อย เบสเอาไวน์มาเปิดเองนะทุกคน เพราะว่าถ้าซื้อในนี้จะแพงแล้วก็ไม่มีค่าเปิดด้วย เลิศมาก เพราะเป็นร้านใหม่ที่แบบเขาเพิ่งเปิดเลยน่าจะแบบว่ายังไม่ได้เก็บค่าเปิดไวน์ ไวน์ bread and butter อร่อยมาก
감사합니다. อันนี้เป็น croquette นะทุกคนก็จะมี caramelize ในตัวของยางผ้าหอมไหมข้างในด้วย แล้วก็ตัวเนื้อมันจะทำออกมาให้แบบว่าไม่ติดมันนะคะ ก็ข้างนอกนี้มันจะเป็นในส่วนของทรัฟเฟิลนะที่เห็นดำๆ อันนี้คือทำมาเป็นไคบิจิม กินกับแผ่นอะไรเขาเรียกนะโตติยาหรอ something นะคะ ก็เป็นตัวซี่โครงเนื้อทำเป็นสตูร่วมกับไอตัว <laughs> มันฝรั่งนะทุกคน น่าจะอร่อยเดี๋ยวลองดู
อืม อืม
อันนี้เป็นเทนจังจีเกนะคะ ทุกคนซุปเต้าเจี้ยวนะ แล้วก็มากับข้าว จริงๆแล้ววันนี้ที่มากินเพราะว่าเป็นวันเกิดเขานะคะ ก็เลยพามากินเลี้ยงล่วงหน้า เพราะเดี๋ยวเบสจะกลับไทยแล้ว ก็เลยไม่ได้อยู่วันเกิดเขาแหละ 미리 생일 축하해. Yes. ไอศครีมวานิลานะคะอันนี้
เป็นการกินโอมากาเสะที่รู้สึกว่าราคาถูกมาก คือแบบประมาณ พันห้าร้อย มีทอน เออจริงๆราคาประมาณ พันสามร้อย กว่าๆเองทุกคน ถือว่าถูกนะ แล้วก็ค่อนข้างอิ่มเลย แต่ว่าตัวส่วนของเนื้อที่เขาเอามาเสิร์ฟอะมันอาจจะไม่ได้แบบ rare มากขนาดนั้น หรือว่าแพงจัด แต่ก็คือถือว่าแบบได้บรรยากาศในราคาแบบ พันห้าร้อย มีทอน ก็คือถือว่าคุ้มอยู่เจ้ ก็มากินตามกันได้นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มีเดทถือต่อเพราะเดี๋ยวยาวๆ แล้วเดี๋ยวค่อยไปคลิปกันวันพรุ่งนี้ ดูว่าจะพาทุกคนไปที่ไหนนะจ๊ะ แต่ว่าวันนี้แวะพามากินข้าวค่ะ Day three ก็มาเจอกันอีกแล้วจ้ะ วันนี้อย่างที่แจ้งไว้ วันนี้อย่างที่แจ้งไว้ว่าว่าว่าไปเดท ไปเดทอะไปเดทอะเป็นไร <laughs> วันนี้จะพาไปเดท It's the last day ด้วยนะ for Korea this time ทุกคนก็คือว่าเรามากันระยะสั้นเพื่อต่อวีซ่าแล้วพรุ่งนี้ต้องกลับไทยแล้วดีก็เลยต้องมาใช้ชีวิตใช้เวลานะคะ ก็เดี๋ยวไปเดทกัน หนาวแล้วก็ใส่กางเกงขาสั้นกับบูทยาว เข่าก็ไม่สวยเพราะว่าฉันไปล้มมาเธอ แต่ว่าใครแคร์คะ เราจะมากินร้านนี้กันนะคะทุกคนเป็นร้านขึ้นชื่อในย่านยอนนัมที่เป็นอาหารจีน พิกัดคืออยู่ตรงซอยยอนนัมเลย มันจะอยู่ติดกับ Visual Age นะ ถ้าเกิดว่าใครมาเที่ยวเกาหลีแล้วแล้วเคยมา Visual Age มันจะอยู่ตรงนั้นเห็นไหม นั่นน่ะ อันนี้คือร้าน Visual Age แต่ถ้าใครไม่เคยมาไม่ต้องห่วง เดี๋ยวเราแปะพิกัดไว้ให้ เพราะเราเข้าใจว่าไม่ใช่ทุกคนที่เคยมาเกาหลีหรือว่าเชี่ยวชาญย่านนี้นะคะ ไปกินข้าวกันทุกคน 찾아봤다고? 그래. 또 미안.
일단 성젠바오랑
아, 이거 막 그냥 빵이야? 아, 그러면 이거 먼저 먹어보자. 샤롱빵은 이따가 만약에
그냥 세 개 다 시킬까?
아니, 아, 아니, 이거 하나 그리고 방금 면.
차우샤우, 차우샤우 이렇게 이렇게 두 개가 맛있다고 봤거든.
아, 그래 그래 그래. 먹어보자.
그리고 새우볶음밥 하나랑 네, 그리고 성젠바오 하나랑요. 그리고 차우샤우 하나. 네.
มาแล้วค่ะ อันแรกนะคะ อันนี้คือข้าวผัดกุ้งที่มาพร้อมกับจาจังนะทุกคน เออน่ากินมาก อืม
맛있어. 맛있는데
มันนะโซโซ ก็ทานได้ก็ข้าวผัดกุ้งอ่ะ อืม ไม่ได้หวือหวาอะไร อืม เมนูที่สองนะคะทุกคน
우유탕.
อุยุทังก็คือเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อสไตล์จีนนะอันนี้เป็นเนื้อที่แบบว่ามันคล้ายๆเนื้อตุ๋นนะทุกคน ข้าวผัดกุ้งเมื่อกี้พอเอาไปกินคู่กับซอสจาจังแล้วมันอร่อยขึ้นนะไอซอสอะมันชูรสให้ข้าวผัดมันอร่อยขึ้นแน่
감사합니다.
ว่า เดี๋ยวให้ทุกคนดูเมนูที่เพิ่มเข้ามาโคตรน่ากิน
차우샤우,
อันนี้เช่าเช่าแล้วอันเนี้ยอีกตัวนั้น
성젠바오.
ครบแล้วสี่อย่าง อืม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 คนโสดเวลาเส้นเข้าปากแล้วเขาเอาออกกันยังไงคะอิสเกียวอืมบอสใจวะเพื่อนี่คือซาลาเปาทอดเมื่อกี้ อร่อยแล้วทุกคน ใครชอบอาหารจีนมาลองได้ ให้แปดเต็มสิบเมนูมันอาจจะไม่ได้แบบว้าวขนาดนั้น แต่ว่าถือว่าอร่อย
ไปไปคุณชายช็อปช็อปช็อปไปช็อปช็อปช็อปพาคุณชายช้อปปิ้งแป๊บหนึ่งนะคะ
아, 이건 내 스타일.
ช่วงนี้เสื้อผ้าก็คือจะหน้าหนาวฉ่ำเพราะว่าหนาวนะจ๊ะ ก็ไม่มีอะไร เป็น basically ของการเดทถึก็คือกินข้าวไปคาเฟ่แล้วก็มาช้อปปิ้งแล้วกลับบ้านเท่านั้น ไปเดินดูของเล่นก่อน ตอนนี้อยู่ที่มูชินซาสแตนดาร์ดตรงฮงแดนะคะทุกคน เธอ padding สวยมาก แต่เป็น padding ผู้ชาย แต่สีสวยจริงของมูชินซาสแตนดาร์ดน้องคนนี้คือพระมาก แล้วก็สีนั้นสวยมากทุกคน สีนี้ก็สวย สีนี้ก็สวย styling ของอีฉันในวันนี้นะคะ เธออันนี้จะบอกว่าอยากป้ายยามาก เป็นรองเท้าแบบบูทที่ถูกต้องแล้วก็ราคาแบบดีมากเบสกดมาได้ในราคาพันแบบพันเจ็ดประมาณนี้โคตรจะสวย แล้วจริงๆอันเนี้ยขามันกว้างไอตัวบูทอะมันเอาลงเอาว่ากางเกงอะไรเงี้ยใส่เข้าไปได้ด้วย
กำลังเดินไปคาเฟ่นะคะทุกคนเดี๋ยวถ่ายให้ดูเห็นจากในรีวิวแล้วบรรยากาศมันน่ารักดี เก๋ๆเท่ๆ Let's go.
예, 정답이 아니에요. 어, 그럼 그 이후에 왜 누구입니다로 해서 바로.